สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมก็จะ พามาสวดมนต์ไหว้พระนะครับวัดปรางค์หลวงพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ก็เป็นด้านในนะครับ นี่ก็ประชาชนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามา ไหว้พระสวดมนต์นะครับนี่ก็เป็นเก้าอี้นะครับที่จัดเรียงไว้ ผู้ที่จะมาสวดมนต์นะครับ นี่ก็เป็นด้านในนะครับเป็นด้านใน นี่ก็น่าจะประมาณ โอ้นานแล้วครับผมมาครั้งสุดท้ายช่วงกลางพรรษานะครับมามาสวดมนต์แต่วันนี้ก็มีโอกาสก็ได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆค่ำๆมาสวดมนต์พร้อมกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับช่อง Lifestyle by NONT นะครับขอบคุณที่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่าน บูชาพระสมาทานศีลรับศีลพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ
สกาเลนะ
พุทธัง
พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอเชิญทุกท่านอาราธนาพระปริตรพร้อมกันนะครับ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
วิปติปฏิภาหายาสัพสัมปติสิทธิ
สัพพทุกขวินาศายะปริตังปรูธรรมังคลัง
ณโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ในบวรพระพุทธศาสนา เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข ของประเทศชาติ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และเพื่อความสงบแห่งจิต ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเถิด สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อาเวลาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงิเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปัจจาโหนตุ
อภยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงิเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
นีคาโหนตุ
อานีคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังบริหารันต
สุขีอาตานังปริหารันตุ
ุ จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
อะหนึ่ง
พระหนึ่ง
ขอให้ชาติไทย
ขอให้ชาติไทย
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
จงยืนยงดำรงมั่น
จึงยืนยงดำรงมั่น
เป็นหลักชัยของไทย
เป็นหลักชัยของไทย
ปราศจากภัยพิบัติ
ปราศจากภัยพิบัติ
อุปัทวันตรายทั้งสิ้นเถิด
อุปาทวอันตรายทั้งสิ้นเถิด
ขอให้ประชาชน
ขอให้ประชาชน
บนผืนแผ่นดินไทย
บนผืนแผ่นดินไทย
ผู้สุจริตใจ
ผู้สุจริตใจ
จงอยู่เย็นเป็นสุข
ยงอยู่เย็นเป็นสุข
ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์
ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์
จงมั่งมีสีสุข
จงมั่งมีสีสุข
พ้นจากความยากจนเข็ญใจ
พ้นจากความยากจนเข็ญใจ
ปราศจากภัยพิบัติ
ปราศจากภัยพิบัติ
อุปัทวันตรายทั้งปวงเทิน
อุปัทวันตรายทั้งปวงเถิด
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศล
ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศล
ที่ข้าพระเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้
ได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้
มีการให้ทาน
มีการให้ทาน
รักษา ศีล
รักษาศีล
และเจริญภาวนา
และเจริญภาวนา
จงเป็นพระระวะปัจจัย
จงเป็นพลวะปัจจัย
เป็นนิสัยตามส่ง
เป็นนิสัยตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
และเกิดปัญญาญาณ
และเกิดปัญญาญาณ
มีสัมมาทิฏฐิ
มีสัมมาทิฏฐิ
ทั้งชาตินี้
ทั้งชาตินี้
ชาติหน้า
ชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
ในอนาคตกาลด้วยเทอญ
ในอนาคตกาลด้วยเทอญ